มาบอกดวงชาววันพุธค่ะ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่า สองพันยี่สิบสี่ ห้าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ พยากรณ์ดวงชะตาแบบรวม อาจจะตรงสำหรับบางคนนะคะ ชาววันพุธค่ะ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ คุณได้ไพ่เก้าเหรียญค่ะ วันนี้ สิ่งที่คุณได้ลงทุน ลงแรงไป กำลังออกดอกออกผล งอกงามเต็มไปหมดนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำเกี่ยวกับการเกษตรหรือมีที่ดิน ทุกอย่างของคุณอุดมสมบูรณ์มีราคาเพิ่มขึ้น วันนี้เป็นวันที่คุณเก็บเกี่ยว ผลกำไรความสำเร็จ สิ่งที่คุณได้ทำมาก่อนหน้านั้น การเงินมั่นคงมากๆนะคะ ความมั่นใจก็เต็มเปี่ยม สิบสอง กุมภาพันธ์ชาววันพุธ คุณได้ไพ่ห้าถ้วย อดีตความทรงจำได้หวนกลับมา อีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะเรื่องความรัก คุณเคยผิดพลาดเรื่องความรัก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีหลายอย่าง ทำให้คุณเสียใจ สิ่งที่หลงเหลืออยู่ในวันนี้ กับคนที่หลงเหลืออยู่ เรียกว่า มันเป็นวันที่คุณไม่ลืมอดีตอย่างนี้นะคะ ขอให้เก็บอดีตเป็นบทเรียน ที่มีค่าควรจดจำไว้เป็นครู ไม่ต้องเก็บมาเศร้า ไม่ก็ต้องเก็บมาทุกข์นะคะ อดีตจะดีหรือร้ายมันก็ได้ผ่านไปแล้ว ปัจจุบันสำคัญที่สุด เชื่อมั่นในการทำดีนะคะ ทำดีย่อมได้ดี ทำวันนี้ให้ดี อนาคตคุณก็ จะไม่ได้ต้อง ผิดหวังหรือเสียใจแบบนี้นะคะ ให้รู้คุณค่าของปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ด้านความรัก คนที่อยู่กับเราจนถึงวันนี้ หรือตอนนี้ ดีกับเขานะคะ แล้วคุณก็จะไม่ผิดหวัง อย่าทำเหมือนอดีตที่ผ่านมา สิบสี่ ขออภัยค่ะ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ คุณได้ไพ่ห้าไม้เท้า การงานยังคงวุ่นวาย งานเยอะไปหมด ทำยังไม่เสร็จ ไม่ตรงตามที่คุยกันไว้ ไม่เป็นไปตามที่ตกลง ยังมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อยังไม่เสร็จวันนี้ วันพรุ่งนี้ยังมีให้แก้ไขนะคะ เดี๋ยวเริ่มใหม่ แก้ไขใหม่ค่ะ สิบสี่กุมภาพันธ์ <coughs> ขออภัยมากๆค่ะ คุณได้ไพ่เด็กดาบ หงุดหงิดมีปัญหาด้านอารมณ์ อ่า ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ ปัญหาเกิดขึ้น แม้จะเล็กๆน้อยๆ <coughs> ขออภัยอีกครั้งค่ะ อาจคุณอาจไม่สบายใจเกี่ยวกับลูกน้องบริวารลูกหลาน เขาอาจจะทำให้คุณไม่สบายใจ ดื้อใส่คุณ ก็อย่าลืมให้ความเข้าใจนะคะ <coughs> แม่หมอขออภัยอีกครั้งค่ะ อย่างน้อยเราก็เคยเป็นเด็กมาก่อนนะคะ เราเข้าใจให้อภัย แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้เขา ก็จะผ่านวันนี้ไปได้นะคะ ให้ความเมตตามากๆค่ะ สิบห้า กุมภาพันธ์ชาววันพุธ คุณได้ไพ่เก้าถ้วย ความรัก ความสุข ความสบายใจ ความสมหวังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก รักพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนพ้อง หรือว่าในกลุ่มคนที่หมู่มาก ชอบในสิ่งเดียวกัน คุณมีเพื่อนที่น่ารักอย่างนี้นะคะ วันนี้เป็นการพบปะสังสรรค์ มีอาหารอร่อย มีความพึงพอใจ ทั้งการงาน การเงิน ความสุข ความสมหวัง วันนี้เป็นรางวัลของชาววันพุธเลยนะคะ ก็ในชีวิตเราก็จะมีทั้งวันดีบ้าง วันไม่ดีบ้าง เป็นปกติ นี่คือเรื่องปกตินะคะ แต่ถ้าชีวิตของใครคนใด ไม่มีเรื่องทุกข์ ไม่มีปัญหา ตลอดชีวิตนี่คือผิดปกติ และมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ หมอดูคำทำนาย ไพ่ยิปซี เราเป็นเพียงแสงสว่างบอกทางเท่านั้นนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งใด ต้องเริ่มต้นจากการลงมือทำด้วยตัวของคุณเองค่ะ แม่หมอขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ติชมมาได้ค่ะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณช่อง YouTube ด้วย สวัสดีค่ะ